สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันถึงสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับก็คือประเทศเล็กประเทศน้อยเนี่ยจะลำบากนะในช่วงประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้านี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดกำลังกันของมหาอำนาจโลกนะผู้ซึ่งวางระเบียบโลกหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สามก็คือสหรัฐและก็เหล่าพันธมิตรตะวันตกนะครับอย่างสหภาพยุโรปแล้วก็เนโต กับผู้นะครับที่ปรารถนาวางระเบียบโลกใหม่นะที่เกิดขึ้นจากการผงาดขึ้นมานะครับของอำนาจเกิดใหม่ ทางตะวันออกนะครับอย่างคู่หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ จีนรัสเซียและเหล่าพันธมิตรนะครับที่กำลังท้าทายมหาอำนาจโลกเดิมอยู่ในขณะนี้ หรือนะการร่วมมือกันเรียกว่าแบ่งก้อนเค้กแล้วกันซึ่งผมดูนะ อำนาจและผลประโยชน์ของมหาอำนาจโลกเดิมแล้วก็กลุ่มมหาอำนาจโลกใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ นะและเมื่อแบ่งก้อนเค้กลงตัวนะครับ เพื่อความขัดแย้งของมหาอำนาจจะลดลงนะก็ไม่ต้องปะทะกันนะแต่ก็จะกลายเป็นการล่าอาณานิคมแบบใหม่หรือเปล่านะ สิ่งที่ผมมองเห็นแบบนี้เป็นเพราะว่าสมัยของทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับยุทธศาสตร์ของเขานะครับและยุทธวิธีของเขาเปลี่ยนแปลงไป นะโดยการชูธงนะครับ America First and Make America Great Again เนี่ยดูเหมือนว่าทรัมป์เนี่ย กำลังคิดทบทวนนะหรือว่าวางวางหมากเนี่ยนะครับให้การปะทะกันนะระหว่างมหาอำนาจเดิมคือสหรัฐ กับจีนแล้วก็สหรัฐกับรัสเซียลดน้อยลง อันนี้เป็นการโยนหินถามทาง ก็จะมีการเขาเรียกว่าพูดคุยเจรจาหลังฉากนะระหว่างสหรัฐจีนสหรัฐรัสเซียเนี่ยเพื่อตกลงผลประโยชน์ก้อนเค้ก ซึ่งต่างจากในสมัยทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ นะซึ่งเป็นการปะทะโดยตรงทั้งสงครามทางการค้านะสงครามทางเทคโนโลยีกับจีนนะครับ แล้วก็ เปิดนะประเด็นกับทางรัสเซียนะในประเด็นเรื่องของการ หยุดพักนะครับไอ้ข้อตกลงนิวเคลียร์พิสัยกลางนะครับแล้วก็การเกิดการเปิดปะทะนะของสหรัฐกับอิหร่านนะในกรณีที่ทรัมป์นะสั่งลอบสังหารผู้บัญชาการกองกำลังกุดนะครับของ ไอ อาร์ จี ซี นะของอิหร่านนะรอบนี้ดูเหมือนว่าทรัมป์เนี่ยนะจะมาในแนวของ อะไรที่วัดผลได้เป็นตัวเลขมากขึ้นนะนั่นก็คือพูดง่ายๆคือมีการเจรจาตกลงต่อรองกันในในแง่ของตัวเลขเลยดีลูกคิดเลยประมาณเถอะนะ สิ่งที่ผมมองเห็นไว้ว่าจะเป็นทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ หรือทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับที่กำลัง เป็นไปนะไม่ว่าจะเป็นการปะทะกันของมหาอำนาจโลก หรือว่าการแบ่งก้อนเค้กเนี่ยสุดท้ายนะครับประเทศเล็กประเทศน้อยจะลำบากทั้งสิ้นแหละ เพราะหากมหาอำนาจนะครับมีมุมมองเช่นนี้แล้วเนี่ยย่อมขาดความเป็นธรรมในการใช้อำนาจปกครองแล้วก็การแบ่ง สรรปันส่วนนะครับแต่จะเป็นการใช้อำนาจข่มเหงประเทศเล็กประเทศน้อยเท่านั้นเอง นะคล้ายๆกับย้อนกลับไปยุคนาล่าอาณานิคม ในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะครับ ประเทศเล็กประเทศน้อยเนี่ยต้องเตรียมพร้อมนะครับ เพราะว่าความลำบากเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยกำลังจะตามมาในช่วงประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้านี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นเข้าสู่กันฟังนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ